สำหรับใครที่เป็นแฟนๆวงศิลปินเกาหลีนะครับที่ชื่อว่าวง Astro นะฮะล่าสุดมีรายงานนะครับว่ามุนบินสมาชิกวง Astro วงไอดอลเกาหลีชื่อดังนะครับมุนบินเสียชีวิตในวัยแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเองนะฮะโดยทางตำรวจสถานีกังนัมที่กรุงโซลของเกาหลีใต้รายงานนะครับว่าเมื่อเวลาประมาณ
ค่ะ
สองทุ่มเศษๆของวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมามุนบิน ศิลปินนักร้องวง Astro เนี่ยนะฮะถูกพบว่าเสียชีวิตในย่านกังนัมที่กรุงโซลโดยผู้จัดการส่วนตัวก็ได้โทรประสานแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที ตอนนี้อยู่ในระหว่างการชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด ขณะเดียวกันทางต้นสังกัดของนักร้องหนุ่มคนนี้มุนบินก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ท่านผู้ฟังเขาบอกว่าขอให้ทุกคนละเว้นการรายงานข่าวด้วยการคาดเดาไปต่างๆนานาเนื่องจากว่าเป็นการเสียชีวิตแบบกระทันหัน
ค่ะ อืม เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวศิลปินเกาหลีก่อนหน้านี้ไปเช่นกัน